วันนี้เราได้มีโอกาสเดินทางมาถ้ำนาคา อุทยานธรรมหนองบัวแดง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไป ต้องทำตามขั้นตอนก่อนเข้าสักการะ 1. วางเหรียญนำโชคบนหินเศียรปู่ 2. ตักน้ำรดเศียรปู่ 5 กระบวย 3. ตักน้ำล้างมือซ้ายขวาด้านนอกอ่าง ขั้นตอนสุดท้ายขั้นที่ 4 คำนับ 1 ครั้ง ตบมือ 1 ครั้ง ก็เป็นอันเสร็จพิธี ถ้ำนาคาเป็นถ้ำเก่าแก่ที่มีมาก่อนตั้งหมู่บ้านห้วยยาง เป็นถ้ำหินที่มีลักษณะคดเคี้ยวไปมา เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่จำศีลของพญานาคราชชื่อปู่บุญโฮม พญามหาเศรษฐีมุนีนาคราช ชาวบ้านต่างก็เชื่อว่าน่าจะเป็นถ้ำที่จำศีลของพญานาคที่มีอยู่จริงถ้ำนาคาเป็นถ้ำที่เก่าแก่ โดยมีพระอาจารย์หลายรูปได้บอกเล่าว่า ท่านเป็นพญานาคผู้ปรารถนาโพธิสัตว์ เป็นเสนาบดีการคลัง รักษาสมบัติแห่งวังบาดาล เดิมทีท่านมีวังวิมานอยู่ใต้ปราสาทเฮือนหิน สปป.ลาว ตรงข้ามกับอำเภอชานุมาน มีอาณาเขตในการดูแลตั้งแต่ปราสาทเฮือนหิน ไปจนถึงปากห้วยเซบังนอน สปป.ลาว ตรงข้ามบ้านลาดยาคา ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาเกิดความเบื่อหน่ายในวัฏสงสาร ล้ำลึกนึกถึงพุทธบารมี พระเจ้าสมณโคดมที่ตนเคยเห็น เมื่อครั้งเสด็จภูกำพร้า อำเภอธาตุพนม และพระธาตุอิงหัง และพระธาตุโพน จึงหาที่สงบเป็นที่จำศีลบำเพ็ญเพียรพุทธบารมี เพื่อรู้แจ้งโพธิญาณในอนาคตการ โดยเลือกเอาถ้ำลอดยอดห้วยยาง เป็นสถานที่ที่มีน้ำไหลลอดใต้ถ้ำตลอดปี สงบเงียบไม่ไกลจากลำน้ำโขงมาก เป็นที่พักจำศีลและมีนางนาคีสองนางคอยเฝ้าปฏิบัติ เฝ้าปากถ้ำห้ามใครมารบกวนองค์ปู่ผู้จำศีลในถ้ำ ท่านพระมหาวราวุธปัญญาวุโธเจ้าสำนักสงฆ์หนองบัวแดง แห่งอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ได้เปิดเผยว่า ตนเองได้เป็นลูกหลานในหมู่บ้านแห่งนี้บวชตอนเป็นสามเณร จนได้ศึกษาเล่าเรียน แล้วได้เดินทางไปจำพรรษาทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาถึง4ประเทศ ทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์และเบลเยียม แล้วจึงได้กลับมายังมาตุภูมิของตนเอง ได้มีความคิดว่าจะทำการสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา จึงได้มีแนวคิด ที่จะสร้างองค์พญานาคขนาดใหญ่ ขึ้นมาสักตนหนึ่ง พร้อมกับทำพิธีบวงสรวงเปิดถ้ำนาคา ก่อนที่จะมีการทำพิธีวางศิลาฤกษ์